สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่วิเคราะห์ทองรายวันนะครับ ก็วันนี้วันจันทร์เนาะตลาดเปิดมาใหม่ๆเลย เราจะมาดูกันว่าทองคำอาทิตย์นี้นะครับหรือในวันนี้เนี่ยมันจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางไหนนะครับซึ่งอัปเดตล่าสุดผมก็ลงไปในห้อง วี ไอ พี ให้แล้วนะครับก็น่าจะมีบางส่วนกด sell กันลงมาละนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้จะมาดูภาพรวมให้เนาะนะครับโอเค let's go นะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ ทองคำนะครับภาพใหญ่เนาะผมขอดูใน time frame week ก่อนนะครับเพราะขึ้นสัปดาห์ใหม่ถูกไหมขึ้นสัปดาห์ใหม่ต้องดู time frame week นะครับเนาะ week นะครับ week ที่แล้วบอกอะไรเอ่ยตรงนี้เห็นไหมครับใน time frame week นะ นะครับบอกถึงความลังเลของตลาดนะครับโดยขาขึ้นเนี่ยก็ยังไม่ได้ confirm นะว่ามันจะขึ้นต่อ โอเคปะ ใน time frame week นะครับบ่งบอกความลังเลของตลาดนะครับทุกคนนะ นี่เห็นไหมแทนที่มันจะขึ้นอ่าดูนะครับนี่ตรงนี้เห็นไหมก็ขึ้นเป็นแท่งเลยใช่ไหมตรงนี้ขึ้นเป็นแท่งปุ๊บมีการพักตัวนะมีกินหัวกันนะครับนะถ้าเกิดใครอยากเจาะลึกเรื่องความแข็งแรงของเทรนเนี่ยก็สามารถไปเรียนได้ในบทเรียนนะครับใน YouTube ที่ชื่อว่าบทเจาะลึกจุดกลับตัวนะครับลองไปเรียนบทนั้นดูแล้วกันนะ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ อ่ะต่อมานะครับ time frame day เห็นอะไรเอ่ยนะครับ time frame day นะครับสิ่งที่เห็นก็คือ นะครับราคานะชุดนี้ sideway ชุดนี้ sideway ชุดนี้ downtrend เห็นไหมเราเห็นแท่งเทียนกลับตัวแล้วตรงนี้บ่งบอกถึงว่าเฮ้ยอาจจะมีแรงขายแล้วก็มีการเทกระจาดลงมาได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ควรระวังนะครับที่ผมเห็นใน time frame day นะสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นแล้วก็ควรที่ควรระวังนะครับคือ supply zone นะ supply A นะครับ supply zone นะครับคือโซนที่มีแรงขายเนาะเห็นไหม supply นี้ส่งราคาลงมาเห็นป่ะเนี่ย ชุดเนี้ยส่งราคาลงมาปึ้งแบบนี้ นะครับ เนาะและสร้าง supply ใหม่ด้วยนะครับสร้าง supply ใหม่คือจุดไหน คือจุดตรงนี้นะครับจุด supply ใหม่คือจุดตรงนี้นะ จุด A มาจุด B ตรงนี้ปุ๊บตรงนี้เลย นะครับเนี่ย ก็อาจจะมีแนวโน้มนะครับความเป็นไปได้ที่ว่าราคาวันนี้นะครับอาจจะขึ้นมาถึงสามสิบนะ นะครับเนี่ยขึ้นถึงสามสิบนะเข้าโซน supply นะครับแล้วค่อยลงต่อโดยมี new low new low คือต่ำกว่า สองพัน โอเคไหมเนี่ยจะมีโซนแนวรับอยู่นะจะประมาณ สองพัน นะครับ เนาะก็ก็วันศุกร์ที่แล้วมีคน buy นะผมบอกนักเรียนห้อง วี ไอ พี ไว้นะครับว่าเออแถว สองพัน นะครับ สองพัน ถึง สองพันสี่ร้อย เนี่ยนะครับจะเป็นแนวรับที่แข็งแรงโอกาสเด้งสูงนะครับก็มีนักเรียนนะครับกด buy ไปตรงนั้นด้วยนะนะครับก็ยินดีกับกำไรทุกคนด้วยนะครับแล้วก็เมื่อวานเอ่อวันศุกร์ก็พา sell กันไปเนาะคือกำไรกันอุตลุดเลยนะครับเนาะ <laughs> ยินดีด้วยจริงๆนะครับเนาะก็เอ่อถ้าคุณอยากได้กำไรนะครับเชื่อใจผมนะครับเนาะก็มาเอ่ออยู่ด้วยกันได้นะครับเนาะ เต็มที่นะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยได้กำไรกันนะ นะครับ โอเค เอ่อ time frame สี่ชั่วโมงเห็นอะไรนะครับ time frame สี่ชั่วโมงนะครับสิ่งที่เห็นนะครับก็คือ ราคานะครับมีการลังเลเนาะนะครับอย่างที่บอกข้างบนเป็นโซนขายใช่ไหมสามสิบนะผมขอตีแค่สามสิบได้ปะ ได้เนาะนะครับว่าโซนนี้โซนสำคัญอยู่นะ เนี่ยสามสิบถึงสี่สิบเนี่ยตรงนี้เป็นโซนขายนะครับ โซนที่มีแรงขายเยอะมาก ผมให้โซนนี้เป็นโซนสีแดงแล้วกันนะ ตัวแทนของแรงขายนะครับ นี่เห็นไหมโซนแดงตรงนี้นะครับ ถ้าอยาก sell สวยๆนะครับ ก็รอข้างบนเนาะแต่ถ้าเกิดอยากลุ้นนะครับลุ้นในที่นี้คืออะไรก็คือก็เผื่อมันไม่ขึ้นน่ะมันก็มีโอกาสอยู่นะกราฟตอนนี้เห็นไหมมันก็มีโอกาสที่จะทำ pattern เพื่อลงต่อได้เลยนะไอ้นี่คือลุ้นนะนะครับเออนะครับแต่วันนี้ก็มองหน้า sell แหละนะครับถ้าเกิดคุณอยากจะออกไม้หลักนะก็มองเออหน้า sell เป็นหลักนะครับโอเคไหมอืมอ่ะดู time frame หนึ่งชั่วโมงซิหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงตรงนี้นะครับถ้าเราเห็นนะครับเราจะเห็นเป็น pattern สามเหลี่ยมนะ triangle แบบนี้นะครับคืออยากให้ทุกคนเนี่ยพยายามดูการวิเคราะห์ของผมนะเพราะจะได้เห็นเอ่อ pattern นะครับรูปแบบราคาที่มันหลากหลายนะครับเนาะเราจะได้เห็นภาพนะครับการเคลื่อนที่ของตลาดเห็นไหมนะครับด้วยความที่เป็น pattern สามเหลี่ยมก็คือหนึ่งใน sideway ถูกไหมครับนะครับแสดงว่าตอนนี้เราอยู่ในไหนเอ่ยอ่ะทุกคนตอบพร้อมกันครับตอนนี้เราอยู่ใน sideway โอเคไหม sideway โดยมีกรอบใหญ่คืออะไรครับกรอบใหญ่ของราคาชุดนี้คือมันจะมีขอบบนอีกขอบหนึ่งนะที่เรา sell กันไปเมื่อวันศุกร์นะศุกร์ที่วันศุกร์เรา sell กันไปนะแผนหลังห้อง วี ไอ พี คือ sell ไปสองศูนย์สองสองปลายไส้เลยสองศูนย์สองสองคือปลายไส้ตรงนั้นเลยไอ้ปลายตรงนั้นแหละนะครับที่เรากด sell กันไปนะครับนะกรอบก็คือสองศูนย์สองสองถึงนะครับสองพันสี่นะครับนี่คือกรอบราคาตอนนี้โอเคไหมถ้าราคายืนเหนือสองศูนย์สองสองผมก็มองว่าสองศูนย์สามศูนย์ก็เป็นจุดที่น่า sell นะครับและบริเวณสองศูนย์สามหกถึงสองศูนย์สี่ศูนย์ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่า sell เช่นเดียวกันนะครับผมจะค้างภาพไว้นะผมจะค้างภาพไว้นะครับโอเคไหมมองแบบนี้นะครับอ่าแล้วมีคนถามผมว่าเออโค้ชครับถ้ามองว่ามีโอกาส retest ขึ้นไปข้างบนนี้เพื่อหาจังหวะ sell จุดนี้เรา buy ได้ไหมก็ต้องบอกว่าสามารถ buy ได้นะถ้าใครเรียนในคอร์สเรียนกดสูตรติดยิ้มเงินล้านคุณก็จะเห็นจุด buy นะครับก็ผมเชื่อมีนักเรียน buy ราคานี้ไปแล้วสองศูนย์หนึ่งสี่บวกมาแล้วร้อยจุดก็อาจจะเก็บกำไรแล้วนะครับเพราะในคอร์สเรียนก็มีสอนเทรดสั้นด้วยนะ scalping นะครับแต่มันก็เก็บสั้นเลยเนาะนะครับเนาะนี่ก็คือต้องต้องมีฝีมือนิดนึงแล้วกันนะจุดนี้นะครับต้องมีฝีมือในการ buy นิดนึงแล้วกันนะครับเนาะแต่ถ้าเกิดใครรอแผนหลักในห้อง วี ไอ พี ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีแผนหลักให้นะครับเนาะต้องรอราคาเคลื่อนที่ก่อนนะครับเนาะแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้อยู่ในห้อง วี ไอ พี ก็มองวันนี้เป็นแนวทางได้นะครับว่าเออรอ retest ขึ้นไปแล้วก็กด sell ลงมานะครับเนาะแนวไหนที่ห้ามห้าม sell เลยนะครับจุดที่ห้าม sell เลยคือโซน สองพัน ถึง สองพันสามร้อย นะครับตรงนี้จุดที่ห้าม sell เลยเพราะตรงนี้มีแรงซื้อคุณอาจจะมโนว่าเฮ้ยมันอาจจะหลุดแต่สุดท้ายอาจจะรูดกลับขึ้นไปก็ได้ get ไหม ผมขอวาดเขียนอย่างนี้ให้ สมมุติราคาลงมาแตะตรงนี้เนี่ย คุณห้าม sell นะ เพราะมันอาจจะรูดกลับขึ้นไป ถ้าจะ sell คือรอให้มันปิดเต็มแท่งทะลุมาก่อนนึกออกปะเต็มแท่งแบบนี้ทะลุมาก่อนเนี่ยแบบเนี้ยเออค่อยกด sell ลงมาจนถึง หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดแปดอ่าตรงนี้คือไว้ใจได้ หนึ่งเก้าเจ็ดแปด หนึ่งเก้าแปดหก โซนนี้ หนึ่งเก้าแปดหก แบบนี้ได้ โอเคปะนี่คือกรอบใหญ่ๆของราคานะ โอเคไหมครับน้องก็ยังมอง sell เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่อยากรู้ว่าห้อง วี ไอ พี เข้ายังไง รายละเอียดคอร์สเรียนเป็นแบบไหนนะครับก็สามารถ add ไลน์ได้เลยนะนะครับแล้วกดคำว่า วี ไอ พี เนาะจะมีเงื่อนไขการเข้านะครับถ้าแนะนำก็เป็นเปิดพอร์ตเนาะเติมหนึ่งร้อยเหรียญก็คือได้เข้าฟรีถาวรแล้วนะครับคุณเติมถึงสองร้อยเหรียญคุณจะได้คอร์สเรียนติวเข้มสองวันปั้นเทรดเดอร์คุณเติมถึงสามคุณเติมถึงห้าร้อยเหรียญคุณจะได้ทั้งคอร์สเรียนได้ทั้งห้อง วี ไอ พี และแถมอีกหนึ่งคอร์สให้ก็คือคอร์สเรียนพฤติกรรมทองสำหรับคนที่เติมห้าร้อยเหรียญนะครับก็แถมให้จุกๆไปเลยนะรวมคอร์สทั้งหมดก็ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทห้อง วี ไอ พี รายเดือนคือคุณไม่ต้องจ่ายรายเดือนคุณเข้าถาวรนี่คือสิ่งที่ผมมีให้และอยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับหรือใครอยากติดตามคลิปสั้นนะครับก็ติดตามได้ใน TikTok หรือใน YouTube ผมก็อัพ short เป็นคลิปสั้นด้วย นะครับเนาะเป็นอยากให้ที่นี่เป็นเป็นคลังความรู้สำหรับคุณนะถ้าเกิดคุณเทรดแล้วรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ประสบความสำเร็จในการเทรดเทรดแล้วยังไม่ได้ตังค์ คุณควรจะไปเติมความรู้นะครับซึ่งถ้าเกิดคุณกลัวเสียตังค์ในการเติมความรู้คลิปวิดีโอดีฟรีๆผมมีให้ใน YouTube อีกเพียบนะครับหรือเกิดใครอยากจัดเต็มอยากประหยัดเวลาชีวิตห้าปีเจ็ดปีในการประสบความสำเร็จผมแนะนำนะครับเป็นคอร์สเรียนกดสูตรติดยิ้มเงินล้านตรงนี้คอร์สนี้ผมกล้าพูดเลยว่าประหยัดเวลาของคุณได้เจ็ดปี แน่นอนนะครับเวลาเจ็ดปีที่คุณต้องไปลองผิดลองถูกเองคุณเรียนคอร์สนี้ปุ๊บคุณ save เวลาคุณได้เจ็ดปีแล้วคุณจะสำเร็จเร็วขึ้นนะครับไม่มีใครรู้ครับว่าตัวเองจะสำเร็จตอนอายุเท่าไหร่ผู้พันเซเลนเดอร์ยังสำเร็จตอนอายุเท่าไหร่หกสิบเจ็ดสิบเลย แต่การที่คุณมีความรู้มากขึ้นมันย่นเวลาไงสมมติคุณอาจจะ คุณอาจจะเทรดสำเร็จตอนอายุเจ็ดสิบก็ได้แต่พอคุณมาเรียนคุณเรียนห้อง วี ไอ พี คุณเรียนคอร์สฟรีติวเข้มสอนปั้นเทรดเดอร์คุณเรียนคอร์สพฤติกรรมทองคุณสมัครเข้ากดสูตรติดหยิบเงินล้านคุณเรียนคลิปวิดีโอใน YouTube ของผม จากปกติสมมติชะตาชีวิตคุณกำหนดให้คุณเจ็ดสิบสำเร็จ คุณอาจจะสำเร็จตอนสามสิบสำเร็จตอนยี่สิบห้าก็ได้เพราะคุณมีความรู้ความรู้จะช่วยคุณลดระยะเวลาของความสำเร็จโอเคไหมครับคนที่เขาสำเร็จเร็วเขาไม่ได้มีอะไรเยอะกว่าคุณเลยนะเขามีความรู้เยอะกว่าคุณแค่นั้นเองนะครับท่านั้นถ้าเกิดคุณอยากจะสำเร็จนะครับอย่างยั่งยืนและถาวรนะครับผมก็แนะนำความรู้นะครับซึ่งมีเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะสำหรับห้อง วี ไอ พี ก็จะประมาณนี้นะครับก็แคปหน้าจอไปถามแอดมินได้หรือว่าถ้าเป็นคอร์สเรียนกดสุติยิมเงินล้านนะครับก็จะเป็นโปรโมชั่น หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับเนาะของแถมอีกเจ็ดชิ้นนะครับจากราคาเต็ม เก้าหมื่นเก้าหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับเนาะก็แคปไปถามแอดมินได้นะว่าละเอียดอะไรยังไงนะครับนะก็แนะนำนะครับเอ่อไปเรียนฟรีดูก่อนก็ได้นะครับเนาะเพราะผมทำสัมมนาฟรีนะประมาณหนึ่งชั่วโมงผมไม่รู้กี่สัมมนาแล้วนะไปไล่เรียนได้เลยนะอย่างเช่นสัมมนาล่าสุดก็คือเทรด Forex ยังไงให้ได้กำไรอย่างต่อเนื่องทุกเดือนอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นสัมมนาที่น่าเรียนมากๆเพราะว่าหลายคนเนี่ยสามารถปั้นพอร์ตมาได้แล้วแต่พอปั้นพอร์ตเสร็จปุ๊บ ไม่สามารถรักษาความสำเร็จนั้นได้เออแล้วเราจะทำยังไงให้เรารักษาความสำเร็จนั้นได้อย่างต่อเนื่องนะครับก็จะอยู่ในสัมมนาเอ่อเคล็ดลับการเทรด Forex ให้พอร์ตโตอย่างต่อเนื่องทุกเดือนนะครับหรือถ้าเกิดใครอยากหาจุดเข้าคมๆนะครับก็มีในสัมมนาเอ่อติวเข้มสองวันปั้นเทรดเดอร์บอกเลยว่าไอ้ติวเข้มสองวันปั้นเทรดเดอร์สำหรับคนเปิดพอร์ตเติมสองร้อยเหรียญอ่ะคุณจะได้จุดเข้าที่แบบ คมกริบปลายไส้สุดๆไปเลยนะครับหรือถ้าเกิดใครเทรดทองอยากได้พฤติกรรมทองเอ้ยเทรดทองมันมีเทคนิคอะไร เข้าเปิดพอร์ตเติมห้าร้อยเหรียญคุณเข้าพฤติกรรมทองได้เลยนะครับ เนาะก็ มี option ให้คุณเลือกหลากหลายในการศึกษานะครับเนาะถ้าเกิดคุณได้ดูผมพูดมาหลายๆครั้งนะครับอย่างนึงที่ผมย้ำผมไม่ได้พูดถึงจำนวนเงินหรือว่าต้นทุนที่คุณมีเลยสักคลิปเลยนะ ทุกคลิปผมไม่ได้พูดถึงว่าเฮ้ยคุณต้องมีพอร์ตเท่าไหร่ถึงจะเริ่มคุณต้องมีต้นทุนเท่าไหร่สิ่งนึงที่ผมพูดและย้ำอย่างสำคัญทุกคลิปเลย ก็คือคุณต้องมีความรู้ก่อนที่จะเริ่ม ดูผมในวันแรกผมแบ่งเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมมีไปซื้อหนังสือและผมอ่านหนังสือก่อนลงทุน ผมอ่านหนังสือก่อนที่จะเริ่มแรกผมเริ่มจากตลาดหุ้นเนาะผมอ่านหนังสือเสร็จปุ๊บได้เทคนิคผมค่อยเริ่มซื้อหุ้นผมไม่ใช่เปิดปุ๊บเริ่มซื้อหุ้นเลยผมดูคลิป YouTube ผมอ่านหนังสือเสร็จปุ๊บโอเครู้แล้วจุดนี้เราจะเข้าเพราะอะไรผมเริ่มซื้อตอนที่ผมมีความรู้พร้อม แล้วมันก็ได้กำไรตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมเริ่ม นะครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จเหมือนเหมือนกันเนาะนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็รักทุกคนนะครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในตลาดนี้บ๊ายบายครับ